สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงเขียวหวานนะจ้ะ ทำแกงเขียวหวาน นี่ก็เส้นข้าวปุ้นเนาะ มาจากเวียดนามจ้ะ แล้วก็ไปร้านอาเซียมา ได้มะเขือจะว่าขวดมันสิเน่าแล้วเด้อ ถ้ามะเขือแบบนี้นะจ้ะ เอามาแกงเขียวหวาน มันก็บ่แซ่บดอก แต่ว่าเฮาบ่มีทางเลือกเนาะ เฮาก็เอามะเขือนี่มาแกงใส่เนาะ แต่ที่จริงเฮ็ดซุปเด้อ มะเขือแบบนี้สิแซ่บ สิออกขื่นๆ เนาะ มะเขือแบบนี้ แล้วก็พริกด้วยจ้ะ โอ้ย เขียวปานหัวเป็ด บ่ว่าเขาเจ้าสิเผ็ดบ่ ซิมเบิ่งก่อน <laughs> โอ้ย เผ็ดอยู่ดอกเนาะ นึกว่าเขียวแต่หัวเป็ดซื่อๆ นะ โอ้ เผ็ดของเขาเจ้าอยู่เด้ล่ะ โอเค สิ่งแรกนะจ้า เราสิมาต้มเส้นข้าวปุ้นก่อนนะจ้ะ เจ้าสิมาทำการแกงเขียวหวานจ้ะ แกงเขียวหวานไก่เด้งจ้ะ ไก่ก็บ่ทันได้บดดอกจ้ะ ไม่ค่อยซิมไปหน่อยหนึ่ง ลิ้นข่อย ข่อยไข้ฮ้อนใน บัดทีนี้ก็เลยแสบ แสบลิ้น จังไดก็สิไปต้มเส้นข้าวปุ้นก่อนเด้อจ้ะ บัดนี้สิมาเปรียบเทียบน้ำปลาเด้อ ของเวียดนามเด้อจ้ะ อันนี้เป็นน้ำปลาไทยเด้อ ของปลาหมึก 2 ยูโร 39 เซนต์เนาะ มันกลับหัวกลับหางเนาะ คลิปของข่อย <laughs> บัดนี้น้ำปลาเวียดนามเนี่ย <laughs> แต่ยังว่าหล่อเนาะ 7 ยูโร 29 เซนต์ มันสิเลิศเลอเพอร์เฟกต์ขนาดใด มันสิแซ่บกว่าน้ำปลาไทยบ่ น้ำปลาไทยมันคือเปรียบไปเทียบราคาเขาบ่ได้ ของเขาขวดเดียวนี่ ซัดของเขาเข้าไปเกือบสามขวดละ แก้แล้วก็ แต่ก่อนซื้อน้ำมันเห็ดหอมน่ะเนาะ แบบนี้ล่ะเนาะ ขวดหนึ่งก็บ่ปานใด เดี๋ยวนี้ก็ 4 ยูโรเด้ เกือบ 5 ยูโรแล้ว เฮาสิมาลองซิมน้ำปลาเวียดนามเด้อ ว่าเขาจะอร่อยขนาดไหน ทำไมมันถึงแพง น้ำปลาไทยมันคือบ่แพงกัน เอาปลาชนิดใด คือเอาปลาเทวดา ปลาบินมาเฮ็ดบ่ จั่งได้แพงเอาแท้ มา ข่อยสิเปิดฝามันเด้อ ว่ามันจะอร่อยไหม ถ้าบ่แซ่บบ่นัวบ่อร่อยเด้อ ข่อยเอาไปคืนอีหลีเด้อ โอ้ย เสียเวลาเวลาเด้อ บัดนี้สิลองชิมดูเด้อ แต่ว่ามันหอมไปเลยล่ะ <laughs> มันเป็นน้ำปลาคือมันเป็นน้ำเชื่อมวะ มันคือออกเป็นหนืดๆ <laughs> น้ำปลาแห้งมันออกส้มๆ จักหน่อยเนาะ <laughs> ว่าซั่นเฮ็ดพริกน้ำปลาเด้อจ้าเด้อ หั่นพริกใส่ บ่ต้องใส่บักนาวดอก มันออกเค็มๆ ส้มๆ ส้มก็ 7 ยูโร 29 ซื้อมาทั้งหมดสามขวดแล้ว คุณจะเอาไปคืนมันสองขวด กินบ่ไหวดอกแบบนี้ อ่ะ ข้อยสิไปจัดการข้าวปุ้นอยู่ มันเดือดปาบปาบปาบอยู่ คิดว่าใส่ได้แล้วจ้ะ จักว่าสิอยากกินข้าวปุ้น จักว่าสิอยากกินข้าว นะ แล้วเดี๋ยวสิเอาไปจับ โอเคจ้า ตอนนี้ข้าวก็ต้มข้าวปุ้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เราจะมาทำไก่เด้งเนาะ เพื่อทำแกงเขียวหวาน ต้องห่วงดอกเด้อ เดี๋ยวมือนี่สะอาด <laughs> ตอนนี้สิมาปรุงรสด้วยจ้ะ ไม่มีอะไรมาก พริกไทย พอ แล้วก็ อันนี้รสดีเด้อ เป็นของเวียดนามเด้อจ้ะ เค็มเค็ม ต้องใส่เกลือดอก สองช้อนนี่ก็พอแล้ว นี่จ้ะ ยี่ห้อมันนี่ คือเม็ดขี้หนูนี่แหละ คือหยัง น้ำหัว โอ้ย เอียงกระซังเขาบวชมันสะเอิญนะ นะ แล้วก็น้ำเข้าไปแก้วหนึ่งนะจ๊ะ ใส่นี่ไปก่อนแค่นี้ แป้งมัน โอ้ย ข่อยกระซาย ใส่ไปตามที่มันเหลือนี่แหละ ประมาณน่ะ ช้อนครึ่ง ช้อนโต๊ะนี่แหละ ช้อนกินข้าวนี่แหละ เอา จัดการ เป็นน้ำที่เหลือแล้วจ้ะ ทยอยใส่เข้าไป เพื่อไม่ให้มันข้นเกินไปจ้ะ แค่นี้แหละ เนื้อไก่นี่เด้อ เป็นหน้าอกไก่เด้อ โลหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งจ้ะ บ่ละเอียดมากดอกเด้อจ้ะ ฉันก็สิเอาประมาณนี้แหละ ไก่เด้ง ทำแกงเขียวหวาน นี่จ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ เนื้อไก่ไปบดมันออกขาวๆ จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันถืกกับแป้งมันนำ โอเคจ้ะ ส่วนตัวสิปั่นนี่เด้อจ้ะ เป็นหมูเด้อจ้ะ สูตรเดียวกันใส่คือกันนั่นแหละจ้ะ ไหนๆ เฮาก็ปั่นของที่ใส่ในครัวเรือนแล้ว เฮาเอาหมูอะเนาะ หมูบดออกแล้ว บดมันไปเลย ส่วนสิเฮ็ดเมนูอิหยังก็ค่อยว่ากันทีหลัง เห็นบักเขือบ่จ้ะ ไม่ เฮาไปซื้อมาใหม่เด้อ แต่เก่าในร้านนี่ อาจสิเป็น 2 อาทิตย์ก็ได้ แต่ว่าใส่ในมันดำเปื่อยๆ จ้ะ อันใดโชคดีแน่ก็สิขาวแน่นิดหน่อย มันสร้างมันเถอะ เพราะว่าเฮาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ พอแก้ขัดไป โอเค แล้วสิมาเริ่มแกงแล้วจ้ะ อันนี้เป็นกะทิที่เหลือแล้วจ้ะ เฮาก็สิใส่กล่องนี้เข้าไปนำ พริกแกง เราจะเคี่ยวก่อนเนาะ โอ้ย ทำไมข่อยฮ้อนแล้วบัดนี้ เปิดแม่งอันเฮ็ดความฮ้อนบัดนี้ ฮ้อน เปิดเตานำ โอ้ย ข่อยฮ้อนหลาย ข่อยสิเป็นลมแล้ว ใส่พริกแกงเขียวหวานสำเร็จแล้วจ้ะ นี่ ถ้าสิใส่แบบตำเองนี่เนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิกินบ่ได้ เดี๋ยวเขากินเขาสิเอาลูกโดดใส่เข้าไป โอ้ย เลยไปซื้อของแกงเขียวหวานข่อยลืมกระชายบัดนี้ โอ้ย ไปค้นหาในตู้แช่แข็ง ปวดหัวเด้ ปวดหัวสมอง ความจำเสื่อม เอ๊ะ ตัวเอียงดอกเต็มเอเล่ โอ้ย โอ้ย ใส่มันเข้าไป ความเย็นข้างหลัง แต่แกงเขียวหวานบ่คือไทบ้านเขาดอกเด้อจ้า เพราะว่าแกงเพื่อพ่อบ้านเพิ่นบอกว่าให้ใส่แครอทให้เพิ่นนำ เราก็จะใส่แครอทเข้าไปก่อน แล้วก็มันฝรั่งนำเด้อจ้ะ ยามกินข่อยสิตักแต่ของพวกนี้ละให้เขาเจ้า มันฝรั่งด้วย ส่วนไก่เด้งเนาะ ค่อยใส่ทีหลัง ให้แครอทกับมันฝรั่งมันสุกก่อน ตอนนี้ก็เดือดเลือดพล่านแล้วเนาะ แล้วก็สิปิดไฟก่อนนะจ้ะ สิเอาไก่เด้งลงแล้ว เอาช้อนนี่แหละ ใส่เยอะๆ เลย สงสัยคือสิใส่บ่เบิดหรอกเนาะ ต้องเป็นกิโลหรอก ก็สิไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้ เอาไว้เฮ็ดกับข้าวแนวอื่นก็ได้จ้ะ ไปเอามากะทิก็แตกมันเยอะ เพราะว่าเห็นสีเป็นแบบนี้เพราะหยังก็จ้ะ ว่าข่อยแกงใส่แครอท สีแครอทมันออกจ้ะ โอเคจ้ะ ตอนนี้เราจะมาปรุงรสนะจ้ะ น้ำตาลทราย ใส่ปรุงเครื่องบ่ต้องเยอะ บ่ต้องมากมายหรอกจ้ะ อายิโนโมโตะหน่อยไหม นิดนึง อายิโนโมโตะ รสดีเวียดนาม ใส่เข้าไป เขือใส่เข้าไปเลยจ้ะ ถ้ามะเขือใส่เข้าไปปุ๊บนี่เด้อ เราก็จะได้ปิดไฟเลย แกงเขียวหวาน <laughs> ยุคพัฒนา มีหยังก็ใส่ใส่เข้าไป เบิ่งเด้อ ข่อยตักให้พ่อบ้าน ข่อยตักแครอทกับมันฝรั่งให้ ก็เขือนิดๆ หน่อยๆ ก็ว่ากันไป สักพักหนึ่งจ้ะ แล้วจั่งสิเอาพริก แล้วก็หอมใบโหระพาลง ก็จะเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย เขือนี่พอกรุบๆ ก็พอแล้วจ้ะ มันบ่คือแกงเขียวหวานเลยเด้บัดนี้ มันคือแกงเผ็ดเนาะ เพราะว่าสีเนี่ย แครอทมันออกจ้ะ โอเคเด้อจ้า แกงเขียวหวานหมูเด้งของเรา โอ้ บ่แม่น ไก่เด้งของเรา ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวตักใส่ถ้วย ใส่ชามให้พ่อบ้านกินข้าวจ้ะ กี่โมงแล้วนี่ วันนี้วันอาทิตย์ โอ้ สิบ่าย 4 เหลืออีก 20 นาที บ่าย 4 โมง โอเค เอาแครอท มันฝรั่งใส่เข้าไปเยอะๆ ส่วนมะเขือเราจะกินเอง มันก็ต้องมะเขือหลายตายมันจะสั่น เอ้า แบบไหนก็ได้ ไก่เด้งของเรา ปิดไฟจ้ะ โอเค โอเคจ้า แกงเขียวหวานไก่เด้งของเราสูตรตามใจเราเองนะจ้ะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย อร่อย แบบสไตล์ของเราเองเหรอ มีหยังก็ใส่ๆ เข้าไปก็แซ่บเองนั่นแหละ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า อันนี้เป็นข้าวเขมรเด้อจ้า ซื้อมา มันก็เป็นข้าวมะลินั่นแหละ